เงาเล่าเรื่อง เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า หนี้สยอง เรื่องเริ่มต้นขึ้นเมื่อ สมชาย ชายวัย สามสิบแปด ปี เขาเป็นคนขยันทำมาหากิน แต่เพราะเขาหลงผิดไปกับวงไพ่และพนันฟุตบอลออนไลน์ จึงทำให้ชีวิตเขาพังยับ เขาติดหนี้ เจ้าหนี้นอกระบบหลายแสนบาท และเมื่อถึงเวลาที่ต้องใช้หนี้ สมชายก็ไม่มีเงินมาคืน เจ้าหนี้จึงสั่งให้ลูกน้องของเขา ซ้อมเขาจนเจ็บหนัก และได้บอกกับสมชายว่า ถ้าอีกหนึ่งอาทิตย์ ยังหาเงินมาคืนไม่ได้ คงไม่ใช่แค่โดนซ้อมแน่ สมชายได้ตอบรับไป เพื่อเอาตัวรอดไปก่อน และในภาวะจนตรอก ความคิดชั่วๆของสมชายจึงเกิดขึ้น เขาตัดสินใจที่จะใช้ทางลัด โดยการปล้นคนอื่น พอเขาตัดสินใจอย่างนั้น ในคืนนั้น สมชายได้เดินไปทั่วและได้เจอกับเป้าหมาย เป้าหมายนั้น เป็นชายคนหนึ่งที่ดูมีเงิน เขาใส่สูท ดูมีภูมิฐาน เดินออกมาจากร้านทองย่านชานเมือง พอเห็นแบบนั้น สมชายจึงค่อยๆเดินตามไปแบบไม่ให้รู้ตัว และพอถึงจุดที่เป็นซอยเปลี่ยว เขาก็เข้าไปกระชากกระเป๋า แต่ชายคนนั้นเขาถือกระเป๋าไว้แน่น ทั้งสองจึงดึงแย่งกัน และในขณะที่ยื้อกันอยู่นั้น ชายคนนั้นก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ มันทำให้สมชายตกใจมาก สมชายจึงใช้ไม้กระบองเหล็ก ที่ตอนแรกเขากะจะเอาไว้ขู่เท่านั้น แต่ด้วยความตกใจ สมชายจึงฟาดเข้าไปที่ชายคนนั้นอย่างเต็มแรง เสียงกะโหลกแตกดังเปาะ เลือดพุ่งกระจายออกมา และชายคนนั้นก็ล้มลง พอเห็นแบบนั้น สมชายยืนตาค้าง มือของเขาสั่นเทา พอได้สติและรู้ตัวว่า เขาฆ่าคนไปแล้ว สมชายก็รีบคว้ากระเป๋าเงิน และหนีก่อนที่จะมีใครเห็น เขาหนีออกนอกเมืองในคืนนั้นทันที สมชายขึ้นรถโดยสารไปยังจังหวัดห่างไกล และลงที่หมู่บ้านเล็กๆใกล้ชายป่า เขาเดินสุ่มเข้าไปในป่า หวังจะหาที่ซ่อนตัวสักพักก่อน แล้วค่อยคิดหาทางใหม่ ในป่าลึก สมชายก็ได้พบกับวัดเก่า พอเขาเห็นแบบนั้นก็มีความรู้สึกแปลกๆชอบกล เขาคิดว่าทำไมวัดถึงมาตั้งในป่าลึกแบบนี้ และสภาพของวัด ก็เก่าจนแทบจะกลืนหายไปกับเงาไม้ สมชายยืนนิ่งอยู่ที่หน้าวัด แต่ไม่นาน ที่หน้าวัด ก็มีพระชราเดินออกมา ท่าทางสงบ ที่ใบหน้ามีรอยยิ้มจางๆ พระรูปนั้นเดินเข้ามาหาสมชาย และถามกับสมชายว่า มาหาธรรม หรือหนีกรรมมาละโยม พอได้ยินแบบนั้น ในตอนแรกสมชายตกใจมาก ที่จู่ๆพระรูปนั้นก็พูดเหมือนกับรู้อะไรบางอย่าง แต่สมชายก็พยายามทำท่าทีสงบไว้ จากนั้น สมชายก็ยกมือไหว้ แล้วโกหกทันทีว่า เขาอยากบวชเพื่อหนีจากทางโลก และสำนึกผิด พอได้ยินแบบนั้น พระชราก็พยักหน้า แล้วเดินนำเข้าไปในวัดโดยไม่ซักถามอะไรอีก เมื่อเข้าไปข้างในวัด สมชายรู้สึกว่า บรรยากาศในวัดนั้นแปลกมาก และในวัดนั้น มีพระอยู่เพียงสามรูปเท่านั้น พระชรารูปนั้นได้พาสมชายเข้าไปแนะนำตัว พระชรารูปนั้นบอกว่า ท่านเป็นเจ้าอาวาสของวัดนี้ เรียกท่านว่า หลวงตากล้าก็ได้ ส่วนอีกรูปคือ พระมหาชู ท่านมีรูปร่างสูงใหญ่ ผิวคล้ำ ดวงตาแดงก่ำ เหมือนยังไม่ได้หลับ และรูปสุดท้าย พระน้อย ท่านเป็นคนที่ไม่พูดไม่จา หลังจากที่หลวงตากล้า แนะนำพระในวัดเสร็จ ท่านก็ได้บวชให้กับสมชาย พิธีนั้นเรียบง่าย ต่างจากที่เขาเคยเห็นคนอื่นบวช หลวงตานั้น ให้เขาท่องคาถาแปลกๆ พอท่องจบ ก็โกนหัวและใส่ผ้าเหลืองทันที สมชาย แม้จะคิดว่ามันดูแปลกๆ แต่ในสถานการณ์ของตัวเขานั้น เขาก็คิดว่า แบบนี้มันก็ดี เพราะเขาแค่ต้องการที่ซ่อนตัวเท่านั้น หลังจากที่เขาบวชแล้ว พระมหาชูก็ได้พาสมชายไปที่กุฏิ กุฏินั้นเป็นบ้านไม้ยกสูง และก่อนที่พระมหาชูจะเดินกลับไป สมชายก็ได้ถามพระมหาชูว่า พระมหาชูครับ ที่นี่ต้องทำอะไรบ้างครับ อย่างเช่นไปบิณฑบาต หรือทำวัด แต่พระมหาชูก็บอกว่า ที่นี่พวกเราทำแค่นั่งสมาธิบำเพ็ญเพียร ส่วนเรื่องอาหาร ทุกๆเดือนจะมีคนนำมาให้ เพราะวัดนี้อยู่ในป่าลึก จะเดินออกไปก็ลำบาก พอได้ยินอย่างนั้น สมชายก็รู้สึกโล่งใจ เพราะไม่ต้องออกไปเจอกับใครเลย สมชายเดินขึ้นไปบนกุฏิ และพบว่า ด้านบนนั้น จะมีที่รองนั่งวางอยู่ น่าจะเป็นที่ไว้นั่งสมาธิ พอเปิดเข้าไปในห้อง ก็จะเจอกับมุ้งที่กางไว้ ภายในมุ้งก็มีที่นอนจัดไว้อยู่ และที่มุมห้องก็มีน้ำและอาหารแห้งวางไว้หลายอย่าง พอเห็นแบบนั้น สมชายก็ยิ้มออกมาอย่างสบายใจ เขาคิดในใจว่าที่นี่ มันเตรียมพร้อมไว้สำหรับเขาโดยเฉพาะเลย พอตกดึก หลังจากที่ทำอะไรเสร็จ สมชายก็มานั่งเล่นที่ชานกุฏิ เขานั่งดูไปรอบๆ และคิดว่า ที่นี่มันเงียบแปลกๆ ไม่มีเสียงสวด แม้แต่เสียงนกร้องยังไม่มีในป่านี้ สมชายเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ แต่เพราะไม่มีที่ไป เขาจึงต้องจำใจอยู่ที่นี่ ในคืนนั้น สมชายนอนไม่หลับ เขาลุกมาเข้าห้องน้ำที่อยู่ชั้นล่างของกุฏิ แล้วเห็นพระมหาชู นั่งคุยกับใครบางคน สมชายพยายามเพ่งมอง แต่ก็ไม่เห็นใครอยู่ตรงนั้นเลย มีแต่พระมหาชูที่นั่งพูดอยู่คนเดียว ท่านพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมและเสียงดัง ราวกับต้องการให้ใครได้ยินว่า อีกไม่นานหรอก พอได้ยินแบบนั้น สมชายก็ไม่ได้สนใจอะไร และเดินขึ้นกุฏิไป แต่ในขณะที่เดินขึ้นบันไดนั้น สมชายก็เหลือบไปเห็นเงาเงาหนึ่ง เงานั้นยืนอยู่ที่ข้างโบสถ์และจ้องมาที่สมชาย พอเห็นแบบนั้น สมชายก็คิดว่า คงจะเป็นพระน้อย และเดินเข้าห้องไปเพื่อจะเข้านอน สมชายนอนหลับไปได้สักพัก เขาก็ฝันว่า เขาเดินอยู่ที่หน้าวัด และจู่ๆ ก็มีมือมาจับที่ไหล่ของเขา พอหันไปดู ก็พบกับ ร่างของชายคนนั้น คนที่เขาฆ่า ยืนอยู่ ตาเบิกโพลง ร่างเละเน่า มีเลือดไหลออกจากหัวและดวงตาจนเป็นสีแดง จากนั้นร่างของชายคนนั้นก็พูดขึ้น มึงฆ่ากูทำไม ไอ้เดนนรก พอเห็นแบบนั้น สมชายก็ตกใจตื่นขึ้นมา พอเขาค่อยๆตั้งสติได้แล้ว ก็เกิดรู้สึกคอแห้ง จึงจะหันไปหยิบน้ำข้างๆมาดื่ม แต่พอหันไปนั้น เขาก็แทบหยุดหายใจ หน้าของชายคนที่เขาเห็นในฝัน ได้ประจันหน้ากับเขาห่างแค่เพียงคืบเดียว จนเห็นดวงตาสีแดงที่มีเลือดคลั่งอยู่ภายในอย่างชัดเจน ร่างนั้นได้พูดขึ้นมา พร้อมกับมีกลิ่นเหม็นเน่าลอยออกมาจากปาก มึงฆ่ากู พอเห็นแบบนั้น สมชายก็ตะโกนเสียงดัง ราวกับคนบ้า แล้วเขาก็ล้มลงกับพื้น และสลบไป พอเขาได้สติ ก็พบว่าเช้าแล้ว สมชายไม่รอช้า เขารีบลงจากกุฏิและไปหาหลวงตากล้า เพื่อขอความช่วยเหลือ พอไปถึงที่โบสถ์ สมชายก็เห็นว่าพระทั้งสามรูปกำลังนั่งสมาธิด้วยกันอยู่ พอสมชายเดินเข้าไป หลวงตาก็ได้พูดขึ้น ไปทำอะไรเขาไว้ล่ะ เขาถึงตามมาถึงที่นี่ พอได้ยินแบบนั้น สมชายก็พูดตักกุกตะกักและโกหกไปว่า ก่อนมาที่นี่เขาเก็บกระเป๋าใบหนึ่งได้ เขาอาจจะตามมาเอากระเป๋าคืน สมชายพูดจบ ก็ถามหลวงตากล้าว่า หลวงตาช่วยผมได้ไหมครับ หลวงตาค่อยๆลืมตาขึ้น และยิ้มให้กับสมชาย พร้อมกับบอกสมชายว่า คืนนี้ ให้มาที่โบสถ์นี้ พูดจบ หลวงตาก็หลับตาลง สมชายพอได้ยินหลวงตาบอกแบบนั้น ก็รู้สึกอุ่นใจและยิ้มอย่างสบายใจ คืนนั้น สมชายก็ได้มาที่โบสถ์และพบว่า พระทั้งสามยังนั่งทำสมาธิอยู่ที่เดิม สมชายจึงค่อยๆคลานเข่าเข้าไปหาหลวงตา พอสมชายเข้าไปนั่งข้างๆหลวงตา หลวงตาก็บอกให้เขานั่งสมาธิ พอสมชายหลับตา ก็ได้มีเสียงหัวเราะของพระทั้งสามดังขึ้น ด้วยความสงสัยเขาจึงลืมตาขึ้น และสิ่งที่เขาเห็นก็ทำให้เขาประหลาดใจ พระทั้งสามที่กิริยาสำรวม อยู่ดีๆก็นั่งหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน ก่อนที่พระทั้งสามที่สมชายเห็น จะเริ่มเน่าเปื่อย ร่างกายแห้งดำ ดวงตาลึกโบ ร่างที่ห่มผ้าเหลือง ได้พูดขึ้น มึงนี่มันเลวจริงๆ ฆ่าคนยังไม่พอ ยังมาหนีพึ่งผ้าเหลือง แล้วโกหกพระอีก มึงคิดว่ามึงจะหนีรอดหรือ พอเห็นอย่างนั้น สมชายก็ไม่รอช้า รีบวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต สมชายพยายามวิ่งหนี แต่ทุกครั้งที่วิ่งออกจากหน้าวัด เขาก็จะวนกลับมาที่เดิมทุกครั้ง เขายืนหอบด้วยความเหนื่อย แต่แล้วก็มีเสียงดังขึ้นที่ด้านหลังของเขา ว่า มึงออกไปไม่ได้หรอก มึงจะต้องชดใช้อยู่ที่นี่ตลอดไป พอร่างนั้นพูดจบ ทันใดนั้น ร่างของคนที่เขาฆ่า ก็ปรากฏตรงหน้าเขาอีกครั้ง พร้อมกับพระทั้งสาม สมชายพยายามร้องขอชีวิต เขานั่งคุกเข่าและพูดขอโทษ แต่มันสายเกินไปแล้ว ร่างดำทมิฬทั้งสี่ ได้ลากสมชายเข้าไปข้างในวัด และเสียงกรีดร้องอย่างทรมานก็ดังขึ้น หลังจากนั้น สมชายก็กลายเป็นบุคคลสูญหายไปตลอดกาล